การหางานหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่ายากนะครับ หรือว่าอาจจะไม่เจอตำแหน่งที่ต้องการหรือบริษัทที่ต้องการ แต่ใน LinkedIn เนี่ยเขาก็มี community และโพสต์มากมายเกี่ยวกับบริษัทชื่อดังนะครับ รวมไปถึงทางบริษัทเขาก็จะเปิดรับสมัครงานเองอีกด้วยครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำเรซูเม่จากโปรไฟล์ LinkedIn ของเรา เพื่อหางานที่เปิดรับกันภายในนี้กันครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเข้ามาที่หน้า Home ก่อนนะครับ ไปตรงที่ Jobs แล้วก็จะเจอกับหน้าที่เขา recommend มานะครับว่าบริษัทไหนหรือว่าตำแหน่งไหนที่เหมาะกับเรานะครับ ตรงนี้จะเป็น My Job นะครับ เป็น job ที่เราเซฟไว้ หรือว่า job ที่เราได้ส่ง submit ตัว resume ของเรา My Learning ก็คือ skill ที่เราไปเรียนรู้มาจากในตัว LinkedIn Learning ครับ แล้วก็ Save Post Post ที่เราได้กด save ไว้ครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น Job Alert ครับ ก็จะแจ้งเตือนเกี่ยวกับว่าให้ตัว LinkedIn เนี่ยมันแจ้งเตือนตำแหน่งที่เปิดใหม่ที่เราน่าจะสนใจครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ demonstrate skills นะครับ ก็จะเป็น skill ที่เรามั่นใจว่าถนัดทางด้านนี้จริง ๆ นะครับ เนี่ยก็จะมีตัวของ human resource แล้วก็ sales marketing แล้วก็ project management ที่ให้เราได้สอบเพื่อ add เป็น skills รวมไปถึงตรง skill assessment นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น skill ที่ค่อนข้าง specific ลงไปนะครับ ถ้าเราถนัดจริง ๆ เราก็น่าจะต้องทำ quiz skill ตรงนี้ของเขาได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ interview prep นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถมาเตรียมตัวก่อนที่เราจะสัมภาษณ์ได้นะครับ เขาก็จะมี list คำถามให้ว่าเราควรจะตอบยังไงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี category นะครับว่าอาชีพไหนหรือว่าสายงานไหนที่เราจะไปทำแล้วก็เราสามารถเตรียมตัวกับ list คำถามนั้นได้ครับ ต่อไปก็จะเป็น Resume Builder นะครับ การสร้าง Resume นั่นเอง ตรงนี้เราสามารถ create from profile ก็ได้ ก็คือ profile ของเราที่เราได้ใส่ผลงานอะไรต่างๆ หรือว่าใบ certificate อะไรต่างๆ ที่เราเรียน หรือว่าถ้าเรามี Resume อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถมาอัปโหลดตรงนี้ได้ แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปลอง create from profile กันครับ ตรงนี้ก็ให้เขียน job title ที่เราอยากจะไปทำนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ job ของเราเป็น software engineer นะ skill อะไรที่ software engineer ควรจะมี แล้วก็ skill ที่เขาอยากได้เขาต้องการเพิ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นเรซูเม่ของเราออกมาเลย ก็จะรวมข้อมูลต่างๆ ที่เราได้ทำไปในคลิปก่อนๆนะครับ พอเราโอเค เราตรวจสอบเสร็จแล้วว่าเรซูเม่นี้แหละที่เราจะใช้ แล้วก็กด download as พี ดี เอฟ ได้เลยครับ เราก็สามารถเอาไปใช้สมัครงานได้ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น Job Seeker Guidance ครับ เป็นวิดีโอตัวอย่างแนะนำนะครับในการหางานใหม่ๆ หรือว่าถ้าเราอยากเพิ่มทักษะอะไรเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะพัฒนาโปรไฟล์ LinkedIn ของเราให้เจ๋งขึ้นเนี่ยทำยังไง ตรงนี้เราก็สามารถมาดูวิดีโอตรงนี้ได้ด้วยครับ และสุดท้ายครับ Application Setting ครับ สามารถเซฟตัว Resume ที่เราอัปโหลดไป หรือว่า Resume ที่เราตอบคำถามไปนะครับได้ แล้วก็สามารถแชร์ตัว Resume ของเรากับ Recruiter Recruiter ก็คือคนที่เข้ามาดูโปรไฟล์เรา คนที่มาหาคนทำงานเนี่ยแหละครับ ก็สามารถแชร์ให้เขาเห็นได้ด้วยครับ จากตรงนี้เรามาลองค้นหางานกันบ้างครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี สอง แบบนะครับ เราอ่านข้อมูลของเขาให้เสร็จนะครับ เฮ้ย ตำแหน่งนี้สนใจไหม ตำแหน่งนี้ตรงกับที่เราต้องการไหม ถ้าสนใจก็กด Save ตรงนี้ได้ครับ แล้วตรงนี้ถ้ามันขึ้น Apply เราสามารถกดไปแล้วมันจะเด้งไปที่เว็บไซต์หลักที่เขาเปิดรับสมัครงานนะครับ แล้วก็สามารถกด Apply ตรงนี้เพิ่มเติมได้อีกครับ อีกอันนึงครับก็เป็น Easy Apply ครับ ตรงนี้เราสามารถใส่ข้อมูลของเราเพิ่มเติม อัปโหลดเรซูเม่ของเรา Submit ตัวเรซูเม่ของเรา แล้วก็รอเขาตอบกลับนะครับ ก่อนที่เราจะไปหางานหรือว่าทำเรซูเม่เนี่ย ผมก็มีtrick เจ๋งๆนะครับในการทำให้เราสามารถหางานได้ง่ายขึ้นกันครับ ข้อแรกเลยนะครับก็คือเราควรจะปรับโปรไฟล์ของเราให้เหมาะสมกับตำแหน่งงานที่เราต้องการที่จะสมัครนะครับ สมมุติว่าเป็น Content Creator ไงครับ ก็อาจจะมีทำช่อง YouTube ไปทำ Content Writer Content Creator อะไรที่เราได้เคยทำมานะครับ เราสามารถมาใส่ตรงนี้ได้ รวมไปถึงเรายังสามารถเรียนนะครับ เอาใบ Certificate นะครับจากทาง LinkedIn Learning เนี่ยเข้ามาใส่ในนี้ได้อีกด้วยครับ ข้อสองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Connection นะครับ เราสามารถเข้ามาที่ตรง My Network นะครับเพื่อมาหาเพื่อนใหม่ๆ หรือว่ามาหาคนเจ๋งๆนะครับที่เราอยากจะรู้จักเพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถเพิ่ม Connect หรือว่ากดติดตาม Follow เขาก็ได้ครับ ข้อที่ สาม นะครับ เราก็จะมีกลุ่มนะครับที่เราสามารถเข้าไปแจมหรือว่าไปจอยด้วยได้นะครับ ภายในกลุ่มเนี่ยเราก็สามารถไป discuss กันหรือว่าไปแชร์ความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับในเรื่องที่เราสนใจ อย่างของที่เป็น Harvard Business Review อันเนี้ยก็จะมี Community นะครับที่เขามาแชร์ business case ที่เจ๋งๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีก community หนึ่งนะครับที่เราสามารถมาแชร์หรือว่ามาเจอเพื่อนใหม่ๆตรงนี้ด้วยกันได้ครับ และข้อสุดท้ายนะครับ อย่าลืมหมั่นอัปเดตโปรไฟล์ของตัวเองบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าเราจะไปทำงานหรือว่าไป take course อะไรใหม่ๆ หรือว่า skill ใหม่ๆ ที่เราได้รับมาเนี่ยเราก็สามารถเอามาใส่ในนี้ เพื่อที่จะทำให้ เอช อาร์ เนี่ยสนใจและก็ตกหลุมรักเรามากขึ้นครับ และภายใน LinkedIn เนี่ยก็ยังมีอีกหลายฟังก์ชันเยอะแยะมากเลยนะครับ ที่รอให้ทุกคนได้ไปเล่นอยู่ แพลตฟอร์มนี้เหมือนกับโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบมากๆเลยครับ เพราะว่าเราได้เห็นสังคมแล้วก็เห็น community ของบริษัทที่เราอยากเข้าไปทำงานด้วยในอนาคตมากๆเลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีtrick เจ๋งๆ ในการใช้งาน LinkedIn หรือว่าชอบฟังก์ชันไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับเราข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่อง We Mahidol กันด้วยครับ